กอด
กอดกอดนี่คือรู้เลยเหรอลูกเวลาพ่อแม่กอดเรารู้สึกไงลูก
รู้สึกมีความสุขมาก
โอ้กอดกอดนี่มีพลังมหาศาลเลยเนาะแล้วกาโต้คิดว่าอะไรจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กที่เด็กควรจะคิดถึงมากที่สุด
ความรักของพ่อแม่
เราคิดว่าพ่อแม่รักเราไหม
รัก
รัก
ทำไมถึงคิดว่าเขารักเราเพราะอะไรลูก
รัก
เพราะเราคือลูกของพ่อแม่ไงคะ
แม่ พ่อแม่บอกแล้ว
เขาทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขารักเรา
เขาเลี้ยงเรามาจนโต เขาทะนุถนอมเรามาจนโต
อืม อืม
เวลาเขามารับผมแล้ว หรือเวลาก่อนนอนเขาจุ๊บผมครับ
อืมนอกจากคำพูดอะไรที่พ่อแม่ทำให้เรารู้ว่าเขารักเรา
กอด
กอดกอดนี่คือรู้เลยเหรอลูกกอดนี่คือเวลาพ่อแม่กอดเรารู้สึกไงลูก
รู้สึกมีความสุขมาก
โอ้กอดกอดนี่มีพลังมหาศาลเลยเนาะอืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยได้ทาง YouTube Super จิ๋ว Official และ Podcast ทั้ง YouTube Podcast Spotify และ Apple Podcast นะครับ